ตอนนี้เขาดีกันแล้วครับได้ทำงานดีนี่เจ้าเจ้า นะครับ ทำได้เหรอ อืม แต่เท้า <laughs> เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นไปทำงานก่อนแป๊บนึง นี่แหละเล่นดูก่อน เดี๋ยวไปเล่นนะครับนะ เดี๋ยวไปเล่น อืม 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 มันปืนเหรอ เห็นไหมว่าคนนั่งทำงานอยู่ อืม เอา <coughs> เดี๋ยวเลยตรงนะ ตรงเร็ว กินไหม อ๋อกิน ออกซ่ากินไม่ได้เลยนี่ของแมวหรอก ออกซ่ากินเร็ว กินกัน <laughs> ตอนนี้เขาดีกันแล้วครับเขารักกันแล้ว ออกซ่ากับลอยทงกันออกซ่ากับลอยทงกันอยู่กันได้ลอยทงกับชายใหญ่ก็อยู่กันได้ชายใหญ่ก็คือไม่รบกับแมวแต่ว่าชายใหญ่กับออกซ่าเขายังไม่ถูกกัน คือชายใหญ่มันจะเล่นกับออกซ่าแต่ออกซ่ามันจะไม่เล่น กับชายใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหม
คนมันมีใจเดียวกันเงี้ย ใจน้อย
แต่ไม่เล่นกับชายใหญ่ มันปื้อ ไม่ต้องมาพูด เด่นทีไว้ได้ยุ่นบายบาย เราออกซ่าอยู่ในบ้านชายใหญ่ต้องอยู่ข้างนอก เพราะว่าออกซ่าอยู่ข้างนอกชายใหญ่เข้ามาอยู่ในบ้าน สลับกันไม่มันรบกัน เห็นไหม แต่ว่าจะพยายาม ชิม <laughs> เนี่ย ยาใส่ของแมว พออีกเดียวพอให้ชิมให้ชิมให้พอรู้รสชาติพอ อันนี้ก็พอกินวันละซองพอ ข้าไม่ได้ทำงานดีนี่เจ้าเจ้า เอาดิ เอาดิ ไม่หลักเลยครับหลักลอยตรงคนเดียวไปลอยตรงไป เห็นลูกรักกันพอก็ดีใจแหละ แต่รู้ไปดิ มีการเลือกมาเลยให้ <laughs> โจบกับของแมวมันโฉบต้องยบเนาะ แมวก็เหมือนเลยแต่ว่าตั้งไว้ลืมมัน โฉบมายบก็กินของน้อง จูบกันเอาจูบกันจูบกัน สวัสดีครับเอากินดู <laughs> เอาแต่พอทำงานเลย ไปเล่นตรงนู้น เล่นตรงนู้น ห้ามไม่ปอบ เป็นมาภาษาเลยวะห้ามไม่ปอบหนูอยู่ตรงนู้น หนู อยู่ เอาเข้ามาเลย มา เม็ดเลย กาแควเต็มคอมเลย เป็นลุง